ร้อนนะตอนนั้น เออใช่ตอนนั้นมันร้อนแล้วเราท้องสองคนนะคนท้องมันร้อนพอแรงอยู่แล้วเนาะ หงุดหงิด ใช่ จริง พี่ขนมพี่ก็สั่ง ให้น้องสาวไป อดไม่ได้ โอ้ยพี่ยังกินเลยเลย เออ ไม่หันก็ร้อน ร้อนเลยแหละท้องคนเดียวยังร้อนคนอื่นเขาหนาวเรายังร้อนเลยท้องคนเดียวอ่ะมันร้อนนะคนท้องเนี่ยพูดยากนะเขาไม่เข้าใจเราหรอก หงุดหงิดเลย ถ้าคนโตอุดฟันเนี่ย นี่ของนี่ก็เหมือนกันฟันแท้ที่มาจะเป็นร่องๆหมอนัดอุดไปแล้วสองซี่เหลือสองซี่บอกไม่อุดแล้วหมอให้มันยาวคน เครียดอ่ะ เพราะมันออกเลย เดียวมันออกเลย2 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับเคส แต่หนูมันเป็นแฝดไงหมอไม่ได้ดู เออแต่อันนี้น่าจะแบบ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มารีวิวในร้านกันนะคะ ก็จะให้ดูภาพในร้านเนาะ นี่นะคะ ถังน้ำแข็งค่ะถังน้ำแข็งเล็กนี่เราซื้อมาไว้สำหรับ เวลาแบ่งน้ำแข็งเข้ามานะคะเพื่อนๆไม่ต้องเอาถังใหญ่เข้ามาให้มันเกะกะนะอันนี้ก็จุได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนนะคะ อันนี้แก้วนะคะอันนี้จัดแก้วเตรียมไว้ หมดลูกค้าช่วงเช้าค่ะตอนนี้ก็9 โมงกว่านะคะเพื่อนๆคือในร้านเราที่เราจัดเตรียมไว้รอนะคะ อันนี้คือโซนแก้วชงนะคะเพื่อนๆที่วางเครื่องปั่น ถุงกระดาษเราก็จะมีไว้ตรงนี้ที่หนึ่ง นะคะแล้วก็มีไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่งเราต้องเตรียมไว้ค่ะเวลาลูกค้าเยอะๆเราทำคนเดียวมันใส่ไม่ทันนะคะเพื่อนๆเราใส่ไว้เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกนมนะคะ จัดแต่งหน้าร้านอันนี้ก็จะเป็นพวกชากาแฟโกโก้โอวัลติน นะคะทุกอย่างจะอยู่ด้านหน้าตรงที่เคาน์เตอร์ที่เราชงหมดเลยนะคะเพื่อนๆสะดวกไหมสะดวกมือหยิบง่าย นะคะถ้าเราทำคนเดียวนะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะอยู่นี่นะคะหน้าร้าน เราทำคนเดียวนะคะเพื่อนๆถ้าจะให้เราชงเร็วทำเร็วนะคะ มาหลายแก้วเราชงพร้อมกันเลยค่ะนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ ทุกอย่างให้มันอยู่ใกล้มือค่ะ แก้วถังน้ำแข็ง หลอดยางนะคะเราหยิบง่ายเรายืนอยู่ที่เดียวเนี่ยป้าจะยืนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยนะคะเนี่ยตรงมุมนี้เลยยืนอยู่ที่เดียวเราไม่ต้องหมุนไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ หันไปแค่มือเรายื้อถึงนะคะจะอยู่ไกลหน่อยก็คือหม้อน้ำเนี่ยค่ะ นะคะเพื่อความสะดวกของตัวเราเองแล้วเราจะทำได้เร็วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเดินไปไกลไม่ต้องไปหยิบโน่นหยิบนี่ไกล จะมีก็พวกนมสดนมสดเราก็จะเทใส่แก้วไว้นะคะ ถ้าไม่พอเราก็ค่อยออกไปเอาข้างนอกนะคะทุกอย่างอยู่ใกล้มือหมดเลย อันนี้คือโมกาพอตนะคะเพื่อนๆ ให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ ส่วนหน้าร้านก็จะอย่างที่เห็นนะคะเดี๋ยวหน้าร้านค่ะ นี่นะคะ มีแค่นี้
ชาสี่
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆว่าถ้ามาทีละหลายแก้วเราจะต้องทำยังไงนะคะแล้วมันสะดวกจริงไหมถ้าเราวางอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ใกล้ๆมือเราไม่ต้องเดินไปไกลๆให้มันเสียเวลาหรือว่าหายากนะคะเราใช้ทุกวันทุกวันของทุกที่ทุกอย่างอยู่กับที่เราไม่เปลี่ยนที่ไม่ขยับที่ มันจะง่ายนะคะเพื่อนๆ ไปดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันจะจริงอย่างที่ป้าว่าไหมชงได้เร็วได้ไวอันนี้มาทีเดียว7แก้วนะคะเพื่อนๆแต่เพราะแก้วเรามีอยู่แค่6ใบเนาะ แต่ป้าก็ชงทีเดียว6แก้วเลย เดี๋ยวอีกแก้วหนึ่งชงตามหลัง เราเอาทีเดียวรวดเดียวเลยค่ะเพราะว่าเขามาทีถ้ามาทีละหลายๆออเดอร์เราชงน้ำไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยตักน้ำแข็งให้ทีละแก้วละแก้วเพราะว่าระยะเวลาในการชงน้ำเนี่ยก็ใช้เวลาพอๆกันนะคะ มันก็จะได้ร่นระยะเวลาลงไปอีกเราไม่ต้องมาจำทีละแก้วเสียเวลานะเพื่อนๆเนาะ
7 แก้วนะคะแก้วมีแค่6เดียวกัน
เดี๋ยวเซฟพร้อมกันค่ะหาแก้วอีกไปหาไม่ได้ค่ะ หันซ้ายหันขวา นะคะมันสะดวกค่ะถังน้ำคงถังน้ำแข็งแก้วเกิ้ลหรือว่าหลอดอะไรให้อยู่ใกล้มือเราเข้าไว้เลยค่ะเราไม่ต้องไปเดินหาหลอดทีเดินหาแก้วทีเดินหาน้ำแข็งทีมันไกลเสียเวลาเนาะบางทีงงด้วยถ้าลูกค้ามาเยอะๆนะคะเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆมือนี่แหละหันไปทางไหนก็เจอเนาะ สะดวกค่ะเร็ววิธีการจัดร้านนะคะเพื่อนๆเราทำคนเดียวเราจะได้ถ้ามันไม่เยอะ มากมายจริงๆเนี่ยเราก็ได้ไม่ต้องจ้างคนเนาะ เราทำเองทำทันค่ะของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับทักษะนะคะเพื่อนๆ เรามีทักษะดีความจำดี มันก็ง่ายเนาะ ไปดูเนาะว่ามันสะดวกคล่องแคล่วขนาดไหนนะคะเพื่อนๆเราดูที่ว่าวันนี้เราจะขายน้ำเป็นยังไงนะคะ
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำเขียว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  น้ำเขียวน้ำเขียว ชาเขียวนมนมนะคะอะไรกี่แก้ว7 แก้ว น้ำเขียวแล้วผู้ภรรยามาอย่างกำลังมา ไปว่าเป็นพลาเลยต้องหาลงตา นี่ต้องใส่กรงไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ใส่ ใส่กรงไว้หลวงตาจะปล่อยตอนนึง อะไรตู้เราไปนะไอ้แม่ไม่มีหลานเลยไอ้ ทอนตังก่อน 35จ้ะ เอาแบบบีบๆแล้วหนูลงบีบๆแล้วเรื่องกาแฟโบราณมันจะไปบีบไงแม่ไม่กินเม็ดกาแฟพี่ของเราเว้ย เรื่องโบราณมันนุ่มนะแต่ถ้า พี่วันอะไรนะจ้ะ แล้วไม่ยอมทำมาจ่ายนะเดี๋ยวโกโก้ปั่นใส่ไข่มุกโกโก้ปั่นไข่มุกปั่น ลืมลงมาเลยนะนี่ตอนเที่ยงยุ่งๆเลยอ่ะ วันนี้มันขาดหายให้หาย เข้า3 ทุ่มกันหมดเลยไอ้เฟิร์นด้วย ก็โบ๊ทยังไม่เท่าไหร่นะเฟิร์นน่าเบื่อเนาะนั่งรถขี่รถไกล เข้าดึกอ่ะ เมื่อคืนก็กลับบ้านตี 2เมามากินเหล้าอยู่ห้องเจ๊แหม่มมันไม่ธรรมดาเพื่อนพักอยู่นี่ส่งไปไหนบ้างลาออกกันเยอะเออใช่เขาลาออกเยอะออกพร้อมกัน ผัวเมีย พร้อมๆหรือเปล่าเมียผอมๆผัวผมหยิกผัวผู้ดกๆขับพูดเก่งๆอันนี้ขับเอ็นอ่ะหัวก็ตายดีๆอันนี้ เมียผอมๆดำๆน้อยๆผมยาวๆไหม ไม่ดำอ๋อที่มันชอบกินโกโก้มันเคยมาเจอไอ้โบ๊ทที่นี่มั้งพี่นัทเออนัทใช่ใช่ออกละ ไปหาลูกค้ากูขายเอาดิเดี๋ยวอันนึงแกะยังเอออันนี้ก็ได้นี่ก็ได้แกะแล้วเออ40มึงไงเห็นไหมให้เขาเซ็นในเฟิร์นมึงซวยเลย ไม่เดี๋ยวจะไปรับมาทำที่บ้าน มันมีเยอะ แล้วน้องตื่นหรือยัง เออออกมารอแม่อยู่เซเว่นแม่กำลังไป เดี๋ยวแม่ไปรับ เอานะแม่อยู่ร้านเซเว่น แม่แวะซื้อน้ำไปที่กิน โอเคออกมารอด้วย ไอ้เจ๊เด้อใช่ ไอ้บ้านนู้น ไม่ได้ไปโรงเรียนไม่มาโรงเรียน เอาไปบ้านแฟนนี่ไม่อยู่บ้านยายมันพูดไม่ได้ขนาดไอ้พวกพูดได้บางทีเรายังมันยังไม่บอกเลย มันต้องรอดูมันเป็นไข้ตัวร้อนมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันรู้แต่มันไม่สบายตัวเด็กน้อยมันก็พูดไม่เป็นไอ้เจ๊มันรู้จักพูดไงปวดหัวมันบอกแบบนี้